สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปความรักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องอวยพรกันนิดนึงนะคะ ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ มีความเป็นสิริมงคลนะคะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ของไทยตรงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง ช่วยให้คุณเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีก็ขอให้หมดไปโดยเร็วนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องดีๆ โชคดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ประสบในสิ่งที่ ตั้งใจนะคะ สมหวังดังใจกันทุกคนเลยนะคะ ตรงนี้เรากลับมาดูเรื่องของความรักนะคะ Love Story มาแล้วนะคะ Love Story กลับมาแล้วนะคะ Love Story เป็นการให้ไพ่เสี่ยงทายทำนายรักนะคะ ไพ่เล่าเรื่องอาจารย์แกะเรื่องราวตรงนี้นะคะ ไม่สามารถกำหนดสถานะได้นะคะ แล้วแต่ว่าไพ่จะกำหนดเรื่องราวของคนสถานะไหนมานะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นสิงห์ สถานะไหนนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแบบไทยนะคะ สามารถดูได้นะคะ ใต้ชื่อคลิปนะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีสิงห์สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวในฝั่งแรกนะคะ กองที่1 อาจารย์จะให้เป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีสิงห์ไปก่อนนะคะ แล้วถ้า มันสลับตัวตนกันยังไงนะคะ คุณผู้ชมต้องไปสลับกันเองนะคะ ตามแต่ว่าอันไหนเป็นตัวตนของคุณ อันไหนเป็นตัวตนคนรักของคุณนะคะ ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้ทั้ง 100% นะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทีนี้มาดูซิฝั่งแรกนะคะ สมมุติว่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตัวคุณได้ Justice นะคะ Empress แล้วก็มี 6 ไม้เท้านะคะ ไพ่ขึ้นมานะ พลังงานตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเป็น Emperor นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หรือประสบความสำเร็จในด้านการเรียน มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะ หรือมีความเป็นผู้นำในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ไม่ว่าการเรียนหรือในหน้าที่การงานตรงนั้นนะคะ ดูสิ ความเป็น Empress มีความเป็นผู้นำ Empress หรือ Emperor เป็นผู้นำ มีอำนาจนะคะ มีความรับผิดชอบ สามารถตัดสินใจแล้วก็ทำในสิ่งที่ใหญ่ๆได้นะคะ คุมโปรเจกต์ คุมอะไรต่างๆได้ Justice คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจนะคะ เป็นคนที่คนอื่นๆยอมรับในความสามารถของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าปกครองคนอื่นได้ เป็นผู้นำคนอื่นได้นะคะ ได้รับการยอมรับ 6 ไม้เท้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ในงานที่คุณทำนะ ในธุรกิจ ในหน้าที่การงานการเรียนของคุณนะคะ คุณมีชีวิตที่ดีอะนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณขาดไปนะคะ คุณกำลังรอคอยอยู่ นั่นก็คือ <laughs> นะคะ นั่นก็คือความรักนั่นเองนะคะ เนี่ย 9ถ้วย แล้วก็2เหรียญ บางคนเนี่ยมีคนที่เข้ามานะ 9ถ้วย ไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามานะคะ แต่คุณช่างเลือกอะนะคะ คุณลังเล คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะดีพอสำหรับคุณไหม คนนู้นก็มีที่ติอย่างนู้น คนนี้ก็มีข้อไม่ดีอย่างนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอามาเขย่ารวมกันได้ไหม <laughs> จะได้ไม่มีที่ติ จะได้สมบูรณ์แบบนะคะ แต่มันก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณเลยกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่า เข้ามาในความรักแล้วก็เข้าๆออกๆอะนะคะ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ไปลงหลักปักฐานกับใคร เพราะรู้สึกว่าคนที่เข้ามานะคะ ยังเป็น9ถ้วย ยังไม่มีคนที่จะมาเติมเต็มเป็น10ถ้วย คนที่คุณจะแบบลงเอยมั่นหมายแต่งงานได้ นะคะ ตรงนี้ โอ้ยเลือกเยอะอะ เป็น perfectionist นะคะ <laughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับตรงนี้ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคลิปของความรักของคนโสดนะคะ คนโสดที่ช่างเลือก คนโสดที่แต่งงานช้า คนโสดที่มาตรฐานสูงนะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นระดับของ Empress คุณก็รอ Emperor นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเป็น Emperor คุณจะต้องรอคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเป็นระดับ Empress นะคะ เนี่ยดูซิคุณก็รอรอรอนะคะ รอไปสร้างฐานะสร้างความเป็นอยู่นะคะ 8 เหรียญน่ะนะคะ บางคนอาจจะรอนานจนล่วงเลยเข้าเลข3กว่าๆแล้วนะคะ บางคนเข้าเลข4แล้วนะคะ แต่โชคชะตาก็ไม่ได้ ทำให้คุณต้องรออีกแล้วนะคะ ดูสิ Magician ในที่สุดคุณก็ได้มาพบกับคนคนหนึ่งที่เก่งฉลาดไหวพริบดี มีความสามารถ มีความรอบรู้รอบด้านนะคะ เขาเป็น Magician นะ คุณเป็น Empress หรือ Emperor เขาเป็น Magician ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนที่ฉลาดมากๆนะคะ เขาเข้ามาตรงนี้ 7 เหรียญนะคะ คุณรู้สึกประทับใจ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ 7 เหรียญนะคะ เขาเข้ามาลบความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะดีพอหรือเปล่า เขาพิสูจน์ตนเองให้คุณเห็นนะคะว่าเขาดีพอนะ อะไรที่คุณเคยตั้งมาตรฐานตั้งอะไรไว้ เนี่ยตอนนี้เหมือนตรงนี้นะคะ เขาผ่านมาตรฐานนะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ ดูสิ judgment จบด้วย judgment คุณรู้สึกว่าเขาคือคู่ของคุณนะคะ เป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักของคุณที่ขึ้นมาตรงนี้ มาดูในฝั่งเขา Amazing มากๆนะคะ ตรงนี้อาจารย์เปิดไพ่มาก็แบบใบแรกก็เป๊ะออกมาเลยนะคะ ไม่ได้จัดไพ่นะ <laughs> เนี่ยเปิดออกมาก็เป๊ะ ใบแรกเป็น Magician นะคะ สำหรับกองของเขา เขามาจริงๆนะคะ Magician ตรงนี้นะคะ Magician กับ Magician นะคะ ดูสิ ออกมา2กองเลยนะ เป็นปาฏิหาริย์มากๆนะตรงนี้ คนนี้นะคะ คนที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษานะคะ ชาวต่างประเทศของคุณนะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เนี่ย 1เหรียญนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ทำงานเก่งนะ อาจจะมีธุรกิจมีอะไรเป็นของตนเอง แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาอะเคยมีแฟนแล้วนะคะ เขาเคยมีแฟนแล้ว แฟนของเขาก็เป็นคนเก่งนะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเก่งเช่นกันนะคะ 9เหรียญนะ เนี่ย 2ถ้วยเคยคบหาดูใจกันนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นแต่งงาน บางคนก็แค่เป็นแฟนกันนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาอะ ราชินีไม้เท้าคู่ของเขาก็เป็นคนเก่ง เก่งกับเก่ง แล้วปรากฏว่าเก่งกับเก่งมาเจอกันแล้วมันมีความขัดแย้งอ่ะ มันมีความงัดข้อกันนะคะ เก่งกับเก่งมาเจอกันแล้วไม่ค่อยลงตัวนะคะ กลายเป็นว่าแบบมีอีโก้มีอะไรใส่กันนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เหมือนเขาเดินออกมาจากความรักหรือว่าแฟนของเขาเนี่ยเดินออกไปทิ้งเขาไปจากความรักในครั้งนั้นนะคะ 8ถ้วยนะ จบกับความรักไป จนเมื่อเขาได้มาเจอคุณนะคะ ในนี้ตัวคุณเป็น ราชินีเหรียญนะคะ คุณเป็น Empress หรือราชินีเหรียญนะคะ ศักดิ์ศรีก็ ใกล้ๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารอคอยมานานดูสินะคะ สี่ดาบนะคะ รอคอยมานานเหมือนเป็นคนในฝันของเขา7ถ้วยเห็นไหมคะ เป็นคนในฝัน เป็นผู้ชายในฝัน หรือเป็นผู้หญิงในฝันของเขานะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดอย่างประหลาดนะคะ Judgment มันเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเขาอะเคยเจอคุณที่ไหนมาก่อน คุ้นเคยกับคุณมากๆนะคะ หรือว่าคุณเคยอยู่ในฝันของเขามาก่อนก็ได้นะคะ เขารู้ในทันทีนะคะว่าคุณน่ะคือคนที่เขาจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ 8 ไม้เท้าเดอะซัน แล้วก็มั่นหมายแต่งงาน คุณคือพ่อของลูกหรือแม่ของลูกเขาในอนาคตนะคะ หรือถ้าคุณเป็น LGBT นะคะ คุณก็คือคนที่จะอยู่กับเขาตลอดไปจนชั่วชีวิตของคุณสองคนนะคะ พลังของ The Sun นะคะ เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยมีชื่อเสียงนะคะ เดินคู่เคียงกันได้อย่างเหมาะสมนะคะ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะคะ พลังของ The Sun เป็นคู่ที่เหมาะสมกันทั้งในด้านของหน้าที่การงานสถานะทางสังคมนะคะ ความรู้ความสามารถมีความรักต่อกัน นะคะ โอ้ยทำไมมันดีงามอย่างนี้คะ ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในที่สุดคุณก็เจอกับคู่ที่เหมือนกับเป็นคู่บุญบารมีของคุณนะคะ พลังของ The Sun เข้ามานะคะ คู่บุญบารมีนะคะ คู่ที่เคยแบบว่าผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อนนะ เพราะนั้นอาจารย์รู้แหละว่า เพราะอะไรคุณถึงต้องรอเขาแฮงแมนห้อยหัวต่องแต่งต่องแต่งนะคะ เพราะว่าเขาคือคู่บุญบารมีอาจจะเคยอธิษฐานนะคะ ว่าชาตินี้จะกลับมาเป็นคู่กัน จะไม่ไปมีใครทั้งนั้น คุณก็เลยต้องรอเขาอะนะคะ ก็เลยแบบต้องแต่งงานช้านะ มันอาจจะมีวิบากกรรมทางความรักนะคะ แต่อย่างน้อยมาช้าแต่เขาก็มานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดูสินะคะ เขามาพร้อมกับบาดแผลในใจนะ ที่ต้องเลิกลากับคนเก่าคนนั้นนะคะ แต่พอเขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาเนี่ย The Sun แล้วก็ Home ตรงนี้นะคะ ดูสิ เป็นครอบครัวมาสร้างครอบครัวเดียวกันนะคะ Pay attention to sign โอ้ยหรือว่าใคร คุณหรือเขาไปอธิษฐานขอความรักหรือเปล่านะคะ แล้วปาฏิหาริย์ judgment นะคะ ก็เกิดขึ้นนะคะ ดูพลังของไพ่ขึ้นมาแม่นตรงมากๆนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าคนคนนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปคนที่โสดนะคะ หรือว่าอาจจะโสดแบบว่าเคยมีบาดแผลมาก่อนนะคะสำหรับฝั่งของ Magician คนนี้นะคะ อ๋ออาจารย์ลืมดูนะคะว่าแล้ว ความเป็น Empress ของคุณนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างตัวตนข้างในของคุณนะคะ ภายนอกคุณเป็นคนที่แบบว่ารับผิดชอบสูงนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่เหมือนกับเกิดมาเพื่อมีอำนาจนะ มีวาสนาบารมี ตัวตนข้างในของคุณนะคะ The Fire Fairy เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มองโลกในแง่บวกนะคะ มองคนเท่าเทียมกันกับคุณนะคะ มิน่าคนถึงใครๆก็ยอมรับคุณนะคะ เพราะคุณแบบว่าไม่มองใครที่ต่ำต้อยด้อยค่าไปกว่าคุณนะคะ มองคนอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็มีความคิดบวกนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ดีกับทุกๆคนนะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่แบบใครๆก็ยอมรับแล้วก็รักในความดีของคุณนะคะ Empress คนนี้อ่ะขอดูซิมีอะไรอีก The Cat แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีอิสระในตัวเองสูงนะคะ Healthy Boundary โอ้โห เป็นคนที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวนะคะ นั่นไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมคุณถึงแต่งงานช้านะคะ The Cat นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แต่ว่าถ้าจะให้คุณอยู่กับคนอื่นนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณต้องทำงานคนอื่นคุณทำได้นะ แต่คุณจะต้องมีเวลาส่วนตัวของคุณ มีโลกส่วนตัวของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รักคนยากนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณรักแล้ว คุณพร้อมที่จะรักแล้วก็เสียสละนะคะ โลกส่วนตัว boundary ของคุณนะ ให้กับคนรักของคุณนะคะ หรือให้กับความเป็นครอบครัวของคุณนะ เนี่ยเห็นไหมคะ The Cat ตรงเนี้ย โอ้โห <laughs> เป็นคนที่อาจจะมีความเข้าใจยากอยู่บ้างนะคะ นอกจากเป็น Fire Fairy ยังเป็น The Wind Fairy ด้วยนะคะ Thought Words นะคะ Intellectual Analysis นะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เป็นคนที่รู้จักพูดนะคะ รู้จักควบคุมความคิด คิดก่อนพูด เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆนะ Perfectionist มากๆนะคะ สำหรับ Empress ของเราอ่ะ เดี๋ยวมาดู Magician บ้างนะคะ ว่าตัวตนลึกๆของเขาเป็นยังไงนะคะ ขอดูตัวตน ที่แท้จริงของ Magician ด้วยนะคะ ตรงนี้ Magician เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่รอบรู้มากความสามารถนะคะ มีความสามารถในการเจรจาสื่อสารโน้มน้าวใจคนอื่นนะคะ เนี่ยเขาคุมหมดเลยนะคะ ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ พลิกแพลงแก้ปัญหาเก่งมากๆนะคะ คนคนนี้ ลึกๆเขามีความกลัวอะไรบางอย่าง กลัวไม่ทำไม่ดี กลัวไม่ประสบความสำเร็จนะคะ กลัวผิดพลาด กลัวล้มเหลวนะคะ เพราะนั้นทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันก็ต้องดีนะ มันก็ต้อง perfect เหมือนกัน เนี่ยคุณสองคนก็มีอะไรที่มันคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ชอบอะไรที่มัน perfect อะนะคะ มาตรฐานคุณสูงพอๆกันเลย Disruption นะคะ มีอุปสรรคอะไรที่ขัดขวางเขานะ เช่นในเรื่องของความรักนะคะ เขาก็ผิดหวังในเรื่องของความรักมาเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสอะไรในชีวิตที่บางทีเขาควรจะได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้ แต่มีอุปสรรคเข้ามานะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีความยากลำบากไปบ้าง The Deer นะคะ เป็นคนที่สุภาพนะคะ เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะคะ รักประชาธิปไตย <laughs> นะคะ เขาเป็นคนที่แบบเหมือน ประนีประนอมนะคะ เป็นคนที่แบบว่าไม่แตกหัก ไม่ไปก้าวร้าว ไม่ไปอะไรกับใคร ไม่ไปมีเรื่องกับใครนะคะ โอเค <laughs> เกือบลืมนะคะ งั้นมาดูกันต่อนะคะ สำหรับ คนรักของคุณนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่เกิดวันไหนราศีอะไรได้บ้าง Mercury นะคะ วันพุธ Magician โอ้โห ตรงเป๊ะเลยนะคะ เทพเจ้าแห่งการสื่อสารดาวพุธนะคะ Magician กับ Mercury คือคนเดียวกัน ขอดูนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ Libra คนที่มีความยุติธรรมด้วยนะคะ Taurus ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดธาตุน้ำ โอ้โห ธาตุน้ำมาเต็มเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีกรกฎ และชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ครบทีมเลยนะคะ ธาตุน้ำ <laughs> ขอดูต่อนะคะ คนที่เกิดธาตุดิน ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ Capricorn คนที่เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ธาตุไฟยังไม่ออกเลยนะคะ Saturn นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สิงห์กับสิงห์ด้วยนะคะ คนที่เกิด ธาตุน้ำซ้ำนะคะ กรกฎไปแล้วเนาะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ ตรงนี้เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Oracle นะคะ ว่าจะให้ความแนะนำอะไรกับความรักของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ Well-being โอ้โห เป็นความรักที่มันรอนะคะ รอให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ คือคุณมาตรฐานของคุณสองคนเนี่ยสูงพอกันเลยนะคะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คุณค่อนข้างเลือกนะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วในที่สุดคุณก็มาเจอกันน่ะ มันเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ นะ สมคุณค่าสมศักดิ์ศรีอะนะคะ เก่งกับเก่งมาเจอกัน sensitivity นะคะ เป็นความรักที่ดูเหมือนภายนอกมีความเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีอารมณ์ความอ่อนไหวที่เข้ามาด้วยนะคะ Magician ของเราก็อาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะกลัวผิดพลาดกลัวล้มเหลวนะคะ มีความรักก็อยากให้มีดีๆ นะ Reawaken นะคะ เหมือนเป็นการ กลับมานะคะ กลับมาตื่นรู้ กลับมาตระหนักในเรื่องของความรักอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ Magician ของเราก็ไปเศร้าเสียใจกับความรักครั้งก่อนที่มันผิดหวังนะคะ ที่ต้องถูกทอดทิ้งกันไป Control นะคะ มันเหมาะกับตัวคุณสองคนมากนะคะ เพราะว่าเนี่ย เห็นไหมคะ คุณไม่ได้รีบร้อนในการที่จะลงไปมีความรักเลย คุณเลือก คุณรอดูนะ คนที่จะเหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ เนี่ย ในชีวิตของคุณสองคนอาจจะมีคนมากมายที่ผ่านเข้ามานะคะ แต่คุณควบคุมตัวเองไม่ให้ไปเลือก ไม่ให้ไปรักใครที่แบบว่า เหมือนดีแต่เปลือก ดีแต่อะไรแบบนี้นะคะ คุณดูคนอย่างถ่องแท้กันเลยทีเดียวนะคะ ควบคุมตัวเอง ถึงแม้ว่าจะอยากมีแฟน แต่คุณถ้าไม่เหมาะสมคุณก็ไม่มีนะ คุณก็อยู่กับตัวเองได้ มาดูซิ ในอีกชุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ชุดสีสันสดใสนะคะ colorful มากๆ Nourish yourself โอ้โห คุณน่ะเป็นคนที่แบบทั้งสองคนเลยนะ จะรู้สึกคือเลี้ยงตัวเองได้อะ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆอะนะคะ สร้างฐานะสร้างอะไรได้ เพราะว่ามีความสามารถมากความสามารถด้วยกันทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณไม่ได้กลัวหรอกชีวิตโสดอะ <laughs> มันจิบจิบมากๆนะคะ คุณแค่รอคนที่สมบูรณ์แบบเข้ามาเท่านั้นแหละนะคะ ถ้าไม่ดีคุณก็ไม่แต่ง ถ้าไม่ดีคุณก็ไม่คบเป็นแฟน Embrace your sensitivity นะคะ คุณรู้จักแบบ เขาเรียกว่าจัดการนะ โอบกอดอารมณ์ที่แบบคุณอ่อนไหว คุณเศร้า คุณเสียใจ คุณเหงา คุณรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเนี่ย คุณดูแลอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ คุณควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้เหตุผลน่ะนะคะ ในการจัดการกับอารมณ์ในแง่ลบต่างๆได้ดี ขอดูก่อนนะคะ Offer your <laughs> โอ้โห Offer your love เมื่อไหร่ที่คุณแบบว่าได้เจอคนที่ดีเนี่ย อย่างตรงนี้ที่คุณได้เจอกันและกันน่ะนะคะ มันเป็นพลังของคุณรู้แล้วล่ะว่าเขาคนนี้คือคู่ของคุณที่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ คุณไม่รีรอนะคะ ที่จะเสนอสิ่งดีๆนะคะ ทำสิ่งดีๆให้เขาให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเราชอบคุณนะ เราสนใจคุณนะ มาเป็นแฟนกันนะ มาเป็นคู่ชีวิตกันนะ <laughs> นะคะ It's time to stop procrastination โอ้ย โดนมากนะคะ หยุดได้แล้วนะคะ หยุดการรอคอย สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ คนรักของคุณมาแล้ว Judgment บุพเพสันนิวาสของคุณมาแล้วนะคะ หยุดการรอคอย สิ้นสุดการรอคอยค่ะ procrastination นะคะ ไม่ต้องรออีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มันมีเงื่อนไขของการเวลานะ การผัดผ่อน คนนั้นต้องดีกว่าคนนี้ คนนี้ต้องดีกว่านั้น คุณเจอคนที่ดีพร้อม คุณโอเคละนะคะ สามารถเริ่มต้นกับคนนี้ได้เลยนะคะ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นความรักที่รอคอยกันยาวนานทีเดียวนะคะ แต่คุณก็ได้คุ้มค่าสมกับที่คุณรอคอยจริงๆนะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ยังไม่เจอขอให้ได้เจอโดยเร็วนะคะ ความรักของ Love Story ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี้นะคะ แบบโอ้โรแมนติกสุดๆนะคะ คุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆนะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 40,000 แล้ว อาจารย์ณรีก็ลุ้นมากๆนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ